ฮันแน่ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม กดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระ และมีคำพูดและเนื้อหาที่โคตรเหมาะสม เหมาะกับเด็กที่กำลังพัฒนาอายุน้อยกว่า 1 ล้านปี ผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับว่าเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะอยู่กับทำความรู้จักกับ Machining กันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสายที่คุณขอกันมานะครับก็จะทยอยทำอันที่คนสนใจมากๆอย่างที่ในโพสต์ที่ผมตั้งนะครับ ก็ ทำไม่ติรอก่อนนะครับทำแน่นอนครับแต่หรือแบบอันที่คนขอมาทำแน่นอนครับจะทยอยทำมาลงให้นะครับผมโดย คลิปเนี้ยก็จะทำความรู้จักกับ Machining ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งสายที่มีคนขอมาเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ตอนนี้เป็นหวัดนะครับถ้าเสียงไม่ดีตรงไหนหรืออะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ยขอคนละ1ไลค์คนละ1 sub แล้วก็คนละ1แชร์กระช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้ากดเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับอย่าง Machining Little B Little B นะครับมีความสามารถนั่นคือตัวเริ่มนะครับแล้วก็ Text ครับ ACT ช่อง rear นะครับนำเจ้านี้เข้า soul เลือก rear guard ที่มีคำว่า Machining ในชื่อการของคุณหนึ่งใบนะครับ stand แล้วก็ถ้า unit นั้นเนี่ย stand ด้วยความสามารถของเจ้านี่นะครับจะได้บวก 3,000 เนาะซึ่งเจ้านี่นะครับเป็นตัวเริ่มเนาะที่สามารถลุก rear guard เติม soul แล้วก็บวกพลังให้ได้นะโดย base พื้นฐานพลังเนี่ยยืนที่ 5,000 นะครับมี1 critical แล้วก็ shield 10,000 เป็นเกรด0ซึ่งค่อนข้างเป็นหนึ่งตัวที่เป็นตัวเริ่มที่ว่าสามารถนะเพราะ Machining เนี่ยเป็นหนึ่งสายที่เรียกว่า rest rear guard ตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ ทำอะไรต่างๆก็ต้องคือมี rear guard เรานอนแน่นอนเลยถึงแม้มันจะเป็น control อีกฝั่งก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยคือพอมัน rest เสร็จมันก็จะลุกขึ้นมาเพราะงั้นตัวเริ่มอย่างพวกนี้ก็ได้เป็นอีกตัวที่เอาไว้ช่วยลุก rear guard ให้มาพร้อมตีในตอน Battle Phase นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับจาก Machining Blackworm Blackworm นะครับมีสองสามารถนั่นคือ ผู้เริ่มต้นครับแล้วก็ Take Con ช่อง rear นะครับถ้า vanguard ของเราเป็น Machining ชื่อการนะครับเจ้านี่และความสามารถนะครับ ACT หนึ่งครั้ง turn rest เจ้านี่นะครับถ้าจำนวน unit ของคู่แข่งที่ stand อยู่นะครับเป็น0ใบนะสามารถ soul charge หนึ่งได้นะครับถ้าทำไม่ใช่เนี่ยก็คือเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบนะครับสั่งนอนได้แล้วก็ ACT นะครับช่อง rear เหมือนกันนำเข้า soul ครับเลือก rear guard ที่เป็น Machining ของเราหนึ่งใบนะครับ stand เจ้านั่นเนาะเป็นหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเติม soul ได้สั่งอีกฝั่งนอนได้และจากนั้นก็สามารถ stand เพื่อนได้ด้วยค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Machining เนี่ยเป็นหนึ่งสายที่เรียกว่าสามารถบริหาร soul ที่เป็นตัวเล่นออกมาได้นะครับเพราะว่ามันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นที่แบบเติม soul ได้เยอะ แล้วก็ตัวเล่นใน soul เนี่ยไม่ได้มีแบบเอาไว้ถอดทิ้งนะแต่ว่าสามารถมา รีไซเคิลเอามาคือเอามาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆนะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยเพราะงั้นก็เป็นหนึ่งตัวเริ่มนะครับที่น่าสนใจนะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เล่น Mega เป็นทุนเดิมนะครับแต่ว่าพอเห็น skill ของภาคเก่าแล้วค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับสำหรับเจ้าสายนี้แต่ว่าเป็นสายที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่ามัน control ได้แตกต่างจากสายเคโรรานะเพราะว่าสายลาเฟสเนี่ยเป็นสายที่แบบ control หนักมากสำหรับ rear guard แต่ว่าเจ้านี่ไม่ใช่นี่แบบ control เล็กน้อยแล้วก็ปั่นสเปซของตัวมันนั่นแหละแต่ที่ผมเข้าใจนะตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Worker Ant Worker Ant นะครับบอกว่า auto นะครับเมื่อเจ้านี่ครับเข้าสู่ช่อง rear ครับเรียกการ์ดที่มีคำว่า Machining ของเราหนึ่งใบแล้ว stand นะเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ ไม่ได้มีความสามารถตัวเริ่ม ก็เป็นตัวที่เรียกว่าเอามาลุก rear แค่หนึ่งแต่เพราะว่าเมื่อเกียร์ศูนย์ที่เรียกว่ามีเมื่อลงแสดงเพื่อนเนี่ยค่า cost ค่อนข้างจะง่าย แต่ว่า จากที่คิดส่วนตัวคิดว่าไม่น่าได้ใช้นะ เพราะว่าเป็นอีกสายที่ เรียกว่ามีตัวลุกอยู่แล้วมันไปใส่พื้นที่ตัวอื่นน่าจะดีกว่านะ แต่คิดว่าเป็นของที่สมัยก่อนทำออกมาเพื่อเอามาลุก rear แหละง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรนะ คราวนี้นะครับเกียร์ศูนย์ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Scorpio Scorpio นะครับเป็น Critical Trigger นะครับที่มี base พลังยืน5,000 1 Critical ครับแล้วก็มี shield 10,000ก็เป็น Critical ที่ติดชื่อ Machining นั่นแหละครับง่ายๆเลย ตัวต่อไปนะครับของ Machining ก็คือ Machining Honey Bee Honey Bee นะครับเป็น Heal Trigger ที่มี base พลัง 5,000 นะ shield 10,000แล้วก็เป็น1 trigger นะครับที่ติดชื่อของ Machining เหมือนกันเลย ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Butterfly Butterfly นะครับเป็น Critical Trigger ให้ติดชื่อของ Machining นะครับซึ่งมี base พลัง 5,000 1 Critical นะครับแล้วก็มี shield นะครับ 10,000เนาะก็เป็น trigger ครับเหมือนตัวอื่นแหละที่ติดชื่อของ Machining นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Misanes Misanes นะครับเป็น draw trigger นะครับซึ่งมี base พลัง 5,000 1 Critical นะครับแล้วก็ shield แค่ 5,000 นะก็เป็นอีกหนึ่ง trigger เหมือนกันนะครับที่ติดชื่อของ Machining นะครับผมตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Killer Ant Killer Ant นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง trigger นะครับที่ติดชื่อของ Machining นะซึ่ง base พลังยืน 5,000 มี1 Critical แล้วก็มี shield 10,000 นะก็นี่แหละครับเป็นอีก trigger ที่ติดชื่อของ Machining แค่นั้นเลย ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Scarab Scarab นะครับเป็น draw trigger นะครับที่ติดชื่อของ Machining อีกแล้วนะซึ่งเจ้านี่นะครับมี base พลังยืน 5,000 มี1 Critical นะครับแล้วก็มี shield เนี่ย5,000 นะก็นี่เหมือนตัวอื่นๆนะครับก็คือเป็น trigger ที่ติดชื่อของ Machining แค่นั้นเลย ตัวต่อไปนะครับก็ยังคงอยู่ที่ Machining อย่างปกติก็คือ Machining ครับ Bomb Big Bomb Big นะครับเป็น Heal Trigger นะครับที่มี base พลัง 5,000 มี1 Critical แล้วก็มี shield 10,000 ครับก็เป็น Heal Trigger นะครับเหมือนกับ trigger ตัวอื่นแหละที่ติดชื่อของ Machining แค่นั้นเลย ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Cicada Cicada นะครับก็คือ text con ครับคุณสามารถใส่เจ้านี่ได้นะครับ 16 ใบในกองการนะครับ แล้วก็ auto ครับเมื่อเจ้านี่เข้าสู่ช่อง van rear นะครับ ถ้าคุณมีการที่มีคำว่า Machining ใน soul นะครับเจ้านี่บวก power 3,000 จนจบ turn นะครับเป็นหนึ่ง stand ครับที่สามารถใส่ได้ 16 ใบนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ stand แค่ใบเดียวหรอกที่สามารถใส่ได้ 16 ใบของ clan อื่นก็มีนะแต่ผมว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะมี clan ไหนที่มีสามารถใส่อย่างนี้ได้บ้างนะแต่เป็นหนึ่งตัวที่ เอามาปั๊มพลังได้นะครับเพราะถือว่าเมื่อลงท่านใน soul มี Machining อยู่ก็สามารถบวก3,000 ก็เป็นตัวตี 7,000 ได้นะ ซึ่ง base พลังมันยืนแค่4,000 มี1 Critical เป็น stand trigger แล้วก็มี shield 10,000 แค่นั้นเลย ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Firefly Firefly นะครับจะบอกว่า auto ครับ counter blast 1ครับเมื่อเจ้านี้เข้าสู่ช่องนี้นะครับถ้าไม่กล่าวเรานะครับเป็น Machining ในชื่อการถ้าคุณจ่ายค่า cost นะถ้าจ่ายเลื่อน rear guard ของใบอื่นของคุณหนึ่งใบนะครับ stand ครับแล้วก็เลื่อน rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับไม่สามารถ stand ได้ใน standby phase ถัดไปเป็นหนึ่งตัวที่พอลงปุ๊บก็สามารถงัด rear เราได้แล้วอีกอย่างในฝั่งแช่ห้ามบุกด้วย เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยสำหรับเจ้านี่นะเพราะว่ามี base พลังยืนแค่ 4,000 มี1 Critical แล้วก็เป็น trigger ประเภท critical trigger แล้วก็มี shield 10,000 ก็เงื่อนไขของมันก็แค่ลงมา blast หนึ่งก็ และลุกตัวหนึ่งสั่งแช่ตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะเก่งเลยสำหรับเจ้านี้นะ ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Snow Wing นะครับ Snow Wing บอกว่า auto ครับบายเจ้านี่แล้วก็เลือก heal ใบอื่นหนึ่งใบนะไปบายเนาะเมื่อเจ้านี่ถูกทิ้งจากบนมือเป็นค่า cost ของการเรียก G Guardian นะครับถ้าคุณจ่ายค่า cost นะก็คือสามารถเลือกเป็น Counter Charge หรือว่า Soul Charge ได้เป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่า heal by heal เลยนะครับที่สามารถ คืน cost ได้ว่าจะเป็นหงาย dam หรือ soul charge ก็เป็นหนึ่ง heal ที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยและนิยมเล่นกันมากตอนภาค G นะเพราะว่ามันสามารถคืนทรัพยากรให้กับเมกาได้ค่อนข้างที่ดีเลยสำหรับเจ้านี้นะ ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Tree Hopper Tree Hopper นะครับบอกว่า ACT ช่อง rear ครับ Generation Break 1นะครับนำเจ้านี่ครับกลับเข้ากองการ์ดเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับ unit นั้นนะครับจะไม่สามารถ stand ได้ในช่วง standby phase ถัดไปอย่างนั้นสักกองการ์ดก็เป็นหนึ่งตัวนะที่เป็น critical ที่มี base พลังอยู่แค่ 4,000 มีหนึ่ง critical มี shield 10,000แล้วก็เป็นประเภท trigger คือคีเนาะแต่ว่าข้อดีของมันคือมันกลับกองได้และแค่สั่งแช่อีกฝั่งห้ามลุกเป็นค่า cost ที่ใช้ง่ายมากนะไม่ได้แย่เลยครับเจ้านี่ค่อนข้างที่เป็นคีที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยตอนมาออกมาใหม่สำหรับเมกานะเพราะว่าแทบจะเล่น ในทุกๆสายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ติดชื่อแบบ fix ต้องเล่นแค่ชื่อนี้ แต่ว่าขอแค่ได้แช่อีกฝั่งกลับกองได้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยเพราะเป็นตัวรีกลับกองได้เลยนั่นเองคราวนี้นะครับก็มาทางด้านเกมหนึ่งกันบ้างอย่าง Machining Ladybug Ladybug มีเทคก็คือคอนพิทักษ์นะครับสามารถใส่การที่ว่าพิทักษ์ได้แค่4ใบในกองการแล้วก็ auto นะครับ1 counter blast ครับเมื่อเจ้านี่คือช่องการ์ดจากบนมือนะครับถ้า vanguard คุณเป็น clan Mega Colony สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับแสดงการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ จากนั้นนะครับ call การ์ดที่เป็น clan Mega Colony ที่แสดงจากกองการ์ดทั้งหมดนะครับลงช่องการ์ดในสภาพ rest นะครับจากนั้นก็นำที่เหลือลง drop zone ง่ายๆคือเป็นกิมติด wall นะครับซึ่งสามารถใช้ในการการ์ดนะเพราะว่า1 counter blast เนี่ยเรียกเพื่อได้ 5 ตัวสูงสุดนะค่อนข้างที่จะเก่งเลยนี่ตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Locus Locus บอกว่า auto เลือกทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะถ้าเจ้านี่เข้าสู่ช่อง rear นะครับถ้า vanguard เราเป็น Mega Colony และถ้า vanguard หรือ rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งอยู่ในสภาพ rest นะครับสามารถค่า cost ถ้าจ่ายจั่วหนึ่งก็เป็นตัวที่เมื่อลงมาทิ้งนะครับได้ฝั่ง rest ก็จั่วเป็นตัวที่ไว้เปลี่ยนมือแหละง่ายๆเลยสำหรับเจ้านี่นะตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Black Soldier Black Soldier ว่า auto ช่อง rear เมื่อเจ้านี่ตีนะครับถ้า vanguard คุณ Machining ในชื่อการ์ดเจ้านี่บวก3,000จะจบการต่อสู้ ก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นเอาไว้เป็น rear guard ตีหมื่นนั่นแหละครับเพราะว่ามันก็มีแค่บวก3,000นั่นแหละแต่ว่าข้อดีของมันคือมันเล่นติดชื่อได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับเจ้านี่เพราะว่ามันตีหมื่นได้นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Caucasus Caucasus บอกว่า auto ช่อง rear ครับเมื่อ unit ที่ถูกเจ้านี่ boost นะครับมีคำว่า Machining ชื่อการ์ดและโจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับและ rear guard คู่แข่งหนึ่งไปนะครับจะไม่สามารถ stand ได้จนถึง standby phase ถัดไปคู่แข่งนะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้ถ้า boost แล้วก็ตี hit van เนี่ยสามารถแช่อีกฝั่งได้เหมือนกันถ้าได้เป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้คู่ control ได้ค่อนข้างที่ได้ดีเลยสำหรับเจ้านี่นะ ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Hornet Hornet บอกว่า auto นะครับเมื่อเจ้านี้เข้าสู่ช่อง rear หรือ rear ถ้าคุณมี unit clan Mega Colony ที่มีคำว่า Machining อยู่ในชื่อการ์ดหรือใน soul นะครับเจ้านี่จะได้บวก3,000จนจบ turn เป็นอีกตัวนะครับที่เมื่อลงมาสามารถปัดเศษพลังตัวเองให้เป็นหมื่นได้นะค่อนข้างที่จะเก่งเลยเพราะว่า ยังไงซะถ้าเล่นสายติดชื่อเนี่ย Machining ใน soul ค่อนข้างที่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะเพราะว่ามันแทบจะเป็นใน soul ทุกใบเลยนั่นเองเพราะงั้นก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่เก่งเลยนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Mosquito Mosquito บอกว่า auto นะครับเมื่อเจ้านี่เข้าสู่ช่อง van หรือ rear นะครับถ้าคุณเนี่ยมี Vanguard Clan Mega Colony อยู่นะครับคุณสามารถทำการ soul charge ได้ ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ติด ชื่อของ Machining แล้วก็สามารถเติม soul ได้เนอะอย่างที่บอกครับว่า deck เนี้ยค่อนข้าง soul charge เยอะแล้วก็สามารถเล่นบริหารกับ soul ตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีเลยก็เป็นตัวที่เอาไว้เติม soul เพื่อหาตัวเล่นนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Slater Slater ว่า auto ช่วง rear นะครับเมื่อเจ้านี่ทำการ boost ให้ vanguard ที่มีคำว่า Machining ชื่อการนะครับถ้า vanguard และ rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดอยู่ในสภาพ rest ครับสามารถ soul charge 2ได้ ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่เอาไว้เติม soul ให้กับ Machining ดีๆนั่นเองนะเพราะว่าขอแค่อีกฝั่งทั้งบอร์ดนะครับ rest หมดเจ้านี่ได้ soul charge 2ใบก็อย่างที่บอกครับ Machining เป็นหนึ่งสายที่เล่นกับ soul แล้วก็สามารถบริหาร soul ได้ค่อนข้างที่ดีเลยเพราะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับสำหรับเจ้านี่นะ ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Tardigrade Tardigrade บอกว่ามี text call นะครับพิทักษ์แล้วก็ auto นะครับเลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับเมื่อเจ้านี่เข้าช่องการ์ดจากบนมือนะก็จะค่า cost นะครับด้วย unit ที่ของคุณนะครับที่เป็น Machining หนึ่งตัวนะครับในชื่อการ์ดนั่นจะไม่สามารถถูกฮิตได้จนจบ turn นะครับแล้วก็ auto ครับเมื่อเจ้านี่ถูก retire ช่องการ์ดนะครับสามารถ soul charge ได้เป็นหนึ่งตัวนะครับที่เอาไว้เติม soul แล้วก็เป็น perfect guard เลยนะเพราะว่าเป็น PG ของสาย Machining ที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับเพราะว่าสามารถ soul charge ได้นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับอย่าง Machining Lifty Lifty นะครับ text call บนมือนะครับถ้า vanguard ของเราเป็น Machining ในชื่อการนำขณะที่คุณจ่ายค่า cost ในการ stride สามารถทิ้งเจ้านี่นับเป็นเกรด3ได้นะครับ แล้วก็ auto soul blast 1ใบนะครับ เมื่อการมายิงถูกทิ้งในค่า cost จากบนมือเพื่อเป็นค่า cost การ stride ครับที่มี G unit ที่มีคำว่า Machining ในชื่อการนะครับ ถ้าคุณจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับด้วย rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ unit นั้นนะครับจะไม่สามารถ stand ได้ในช่วง standby phase ถัดไปนะครับเป็นตัวที่เอาไว้เป็นทิ้งไต้สำหรับ Machining โดยเฉพาะเลย แล้วก็สามารถ1 soul blast ถ้าทิ้งให้กับ ตัวที่ติด Machining เกรด4นะสามารถสั่งแช่หนึ่งตัวได้ค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างที่เก่งเลยนั่นเองสำหรับเจ้านี่นะ เป็นไงกันบ้างครับกับทำความรู้จัก Machining EP 1ในรอบนี้นะนี่เป็นแค่เกรด0นะ1ของภาคเก่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่ามี3 part แหละเดี๋ยวดูทรงแล้วก็คือมีเกรด2 3 4 แล้วก็เป็นของ V ทั้งหมดเนาะซึ่งส่วนตัวไม่อยากให้มันคลิปมันนานไปเพราะว่าแค่นี้ก็ 10 นาทีแล้วค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับ Machining ครับเป็นสายที่เรียกว่าน่าสนใจแบบลูกเล่นของมันนะเพราะว่านอกจากจะมีการเติม soul อย่างบ้าคลั่งการ rest rear guard ที่แบบโอ้โหดุดัน แล้วก็การ control อีกฝั่งแบบเร้าใจนะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยเป็นสายนะที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยได้เพราะต้องได้ตามของเก่าเยอะแล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนะเพราะงั้นก็ น่าสนใจนะใครอยากหาลองก็ไปหาลองกันได้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปนะครับก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub แล้วก็คนละหนึ่งแชร์ถ้าชอบแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าอยากเห็นสายไหนหรือตัวอะไรหรืออยากเห็นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับแล้วก็ไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย